สวัสดีค่ะ นี่คือ The Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจมากๆเอ่อเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของลูกจ้างเหมาค่าแรงค่ะ ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยใครกันแน่ที่ต้องรับผิดชอบให้เกิดความเป็นธรรมตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วรรคสอง ซึ่งผลจากคดีตัวอย่างที่เราจะดูกันวันนี้เอ่ออาจจะเซอร์ไพรส์หลายๆคนเหมือนกันนะคะ เราจะอ้างอิงจากคำพิพากษาศาลฎีกา สอง คดีหลักๆ เลยค่ะ คือฎีกาที่ แปดสองหกหก สองห้าหกศูนย์ แล้วก็อีกคดีคือฎีกาที่ สองสองสามสองหกหนึ่งถึงสองสองสี่ศูนย์สี่ สองห้าห้าห้า เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ชัดเจนไปเลยว่า ขอบเขตความรับผิดชอบของผู้ประกอบกิจการหรือนายจ้างตัวจริงเนี่ยมันแค่ไหนกันแน่ แล้วมันส่งผลกับการทำงานจริง ๆ ยังไงบ้าง มาเริ่มที่คดีแรกกันเลยนะคะฎีกา แปดสองหกหก สองห้าหกศูนย์ เรื่องนี้คือมีลูกจ้างคนหนึ่งค่ะ เขาถูกบริษัท Outsource ค่ะ ส่งไปทำงานที่โรงงานผลิตเสื้อผ้า ซึ่งเป็นกิจการของจำเลย ลูกจ้างคนนี้เขาทำงานในแผนก store นะคะ จัดการวัตถุดิบอะไรพวกนี้ ซึ่งก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการผลิตหลักเลย
ใช่ครับ เป็นส่วนสำคัญเลย
ลูกจ้างคนนี้ทำงานเหมือนพนักงานประจำของจำเลยเป๊ะๆเลย
อืม ทำงานเหมือนกัน
แต่กลับไม่ได้โบนัส ไม่ได้ค่าครองชีพเท่ากับพนักงานประจำค่ะ
ครับ ตรงนี้แหละครับที่ศาลแรงงานกลางเขาหยิบมาพิจารณาเป็นสำคัญเลย คือพอศาลเห็นว่าลักษณะงานมันเหมือนกันเทียบเคียงกันได้กับลูกจ้างโดยตรง แต่ว่าสิทธิประโยชน์อย่างที่ว่าโบนัส ค่าครองชีพมันต่างกันศาลก็เลยมองว่า เออ อันนี้มันเป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม
อ๋อ ค่ะ
ศาลแรงงานกลางก็เลยตัดสินให้จำเลยเนี่ยต้องจ่ายเงินส่วนต่างตรงนี้ให้ลูกจ้างนะครับ แม้ว่าอาจจะไม่เต็มจำนวนที่ฟ้อง แต่ก็คือต้องจ่าย ซึ่งพอคดีมันขึ้นไปถึงศาลฎีกาเนี่ยจำเลยก็พยายามจะไปสู้ในประเด็นข้อเท็จจริงอื่นๆนะครับ แต่ศาลฎีกาท่านไม่รับวินิจฉัยในประเด็นนั้นแล้ว
อืม
ก็เลยทำให้คำพิพากษาของศาลแรงงานกลางที่บอกว่าต้องจ่ายเนี่ยมันกลายเป็นที่สุดไป หลักการสำคัญก็คือ ถ้างานเหมือนกัน สิทธิประโยชน์มันก็ควรจะเอ่อใกล้เคียงกันหรือเป็นธรรมอะครับ
เข้าใจเลยค่ะ ประเด็นเรื่องความเท่าเทียมสำคัญมากจริง ๆ ทีนี้มาดูคดีที่ สอง กันบ้าง คดีนี้ดูจะซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ฎีกาที่ สองสองสามสองหก ถึง สองสองสี่ศูนย์สอง ห้าห้าห้า อันนี้มีลูกจ้างรับเหมาค่าแรงเยอะเลยค่ะ ตั้ง เจ็ดสิบเก้า คน
ครับ หลายคนเลย
ฟ้องทั้งผู้ประกอบกิจการผลิตคลัตช์รถมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นจำเลยที่ หนึ่ง แล้วก็ฟ้องบริษัท Outsource ที่ส่งพวกเขามาทำงานด้วยเป็นจำเลยที่สองถึงสี่ สถานการณ์ก็คล้ายๆเดิมเลยค่ะ คือกลุ่มลูกจ้างนี้ทำงานในสายการผลิตหลักเหมือนกับลูกจ้างประจำของจำเลยที่ หนึ่ง เลย
อืม งานเหมือนกันอีกแล้ว
ใช่ค่ะ แต่สิทธิประโยชน์หลายอย่างไม่เท่ากันเลย ทั้งค่าอาหาร ค่าครองชีพ เบี้ยขยัน ค่ารถ แล้วก็โบนัสด้วยค่ะ
ครับคดีนี้ยิ่งน่าสนใจครับ เพราะศาลฎีกาวางหลักการที่มันชัดเจนขึ้นไปอีก อย่างแรกเลยนะศาลฎีกายืนยันก่อนเลยว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นผู้ประกอบกิจการตัวจริงอ่ะถือเป็นนายจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง
อ๋อ แม้ว่าจะไม่ได้จ้างโดยตรง
ใช่ครับ แม้จะไม่ได้ทำสัญญาจ้างกับลูกจ้างกลุ่มนี้โดยตรงเลยก็ตาม กฎหมายใช้คำว่าให้ถือว่าเป็นนายจ้าง คือมันเป็นข้อสันนิษฐานเด็ดขาดเลยครับ แปลว่าในทางกฎหมายเนี่ยผู้ประกอบกิจการคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบในฐานะนายจ้างไปโดยปริยายเลย เถียงประเด็นนี้ไม่ได้
ชัดเจนมากค่ะ
แล้วจากนั้นศาลก็ไปย้ำหลักการไม่เลือกปฏิบัติในวรรคสองว่า ผู้ประกอบกิจการหรือจำเลยที่หนึ่งเนี่ยมีหน้าที่มีหน้าที่โดยตรงเลยนะครับ ที่จะต้องจัดให้ลูกจ้างรับเหมาค่าแรง ที่ทำงานลักษณะเดียวกันเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์และสวัสดิการที่เป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ เมื่อเทียบกับลูกจ้างโดยตรงของตัวเอง
ค่ะ
แต่แต่จุดพีคจุดที่น่าสนใจที่สุดที่เป็นหัวใจของคำพิพากษานี้เลยนะครับ คือศาลฎีกาท่านชี้ขาดลงไปเลยว่า หน้าที่ตามวรรคสองเนี่ยไอเรื่องจัดสวัสดิการให้เท่าเทียมเนี่ยเป็นความรับผิดชอบของผู้ประกอบกิจการคือจำเลยที่หนึ่งแต่เพียงผู้เดียวครับ
โอ้โห เพียงผู้เดียวเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่เพียงผู้เดียวหมายความว่าบริษัทผู้รับเหมาค่าแรง หรือจำเลยที่สองถึงสี่เนี่ยที่ทำหน้าที่แค่หาคนมา จัดคนมาส่งให้เนี่ยไม่ต้องเข้ามาร่วมรับผิดชอบในส่วนต่างของสิทธิประโยชน์ตรงนี้เลย ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วรรคสอง
โอ้โห ประเด็นนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ แปลว่าภาระเรื่องความเท่าเทียมของสวัสดิการตามกฎหมายมาตรานี้เนี่ย มันตกไปอยู่ที่บริษัทแม่ หรือผู้ประกอบกิจการหลักแบบเต็ม ๆ เลย
ถูกต้องครับ
ส่วนบริษัท Outsource ที่จัดหาคนมาให้เฉย ๆ กลับเอ่อไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงเหรอคะ
ตามแนวคำพิพากษานี้ใช่เลยครับ ความรับผิดชอบเรื่องการจัดสิทธิประโยชน์ให้เป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วรรคสองเนี่ย มันมุ่งไปที่ผู้ประกอบกิจการเป็นหลักเลย ส่วนบริษัทจัดหาคนงาน แน่นอนว่าเขาอาจจะมีความรับผิดชอบในด้านอื่น ๆ ตามสัญญาที่ทำกันไว้นะครับ แต่ไม่ใช่ในประเด็นเรื่องส่วนต่างสวัสดิการตามมาตรานี้โดยตรง และเวลาคำนวณส่วนต่างที่ต้องจ่ายเพิ่มให้ลูกจ้างเหมาค่าแรงเนี่ย ก็ต้องไปดูหลักเกณฑ์เดียวกันกับที่ผู้ประกอบกิจการจ่ายให้ลูกจ้างโดยตรงของเขาด้วยนะครับ ต้องใช้เกณฑ์เดียวกันเลย
ถ้าอย่างนั้นสรุปได้ไหมคะว่าแก่นสำคัญจากทั้งสองคดีที่เราคุยกันมาเนี่ย ก็คือถ้าธุรกิจใช้ลูกจ้าง Outsource มาทำงานในส่วนที่เป็นหัวใจหลักของธุรกิจ หรือกระบวนการผลิต แล้วลักษณะงานมันเหมือนกับที่ลูกจ้างประจำทำเป๊ะๆเลยเนี่ย ผู้ประกอบกิจการหลักนั่นแหละ คือคนที่ต้องดูแลต้องรับผิดชอบให้สวัสดิการต่างๆ มันเท่าเทียมกันเป็นธรรม
ใช่เลยครับ สรุปได้ตรงประเด็นเลย กฎหมายและแนวคำพิพากษาเนี่ยมุ่งเน้นไปที่ความรับผิดชอบของผู้ประกอบกิจการโดยตรง แล้วก็ใช้ลักษณะงานที่เหมือนกัน เป็นเกณฑ์สำคัญในการพิจารณา ไม่ได้ดูแค่ว่าสัญญาจ้างเซ็นกับใครเป็นหลัก
อืม พอความรับผิดชอบมันชัดเจนขนาดนี้แล้ว มีข้อแนะนำสำหรับผู้ประกอบกิจการบ้างไหมคะ ว่าควรจะต้องปรับตัวหรือระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกลุ่มลูกจ้างรับเหมาค่าแรงที่ทำงานในส่วนธุรกิจหลัก หรือกระบวนการผลิตที่สำคัญสำคัญนะครับ ต้องไปตรวจสอบให้แน่ใจเลยว่า สิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ให้ไปเนี่ย มันเป็นธรรมไหม มันเท่าเทียมกับลูกจ้างโดยตรงที่ทำงานคล้ายๆ กันหรือเปล่า แล้วก็ควรจะมีหลักเกณฑ์การจ่ายผลประโยชน์ต่างๆ ที่มันชัดเจน โปร่งใสตรวจสอบได้แล้วก็เป็นธรรมด้วยนะครับทำแบบนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดข้อพิพาททางกฎหมายแบบในคดีตัวอย่างที่เราคุยกันได้มากเลยครับ
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ งั้นสรุปส่งท้ายการเจาะลึกของเราในวันนี้ กฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วรรคสอง ก็คือกำหนดให้ผู้ประกอบกิจการเนี่ยแหละค่ะ ต้องรับผิดชอบโดยตรง ในการดูแลให้ลูกจ้างรับเหมาค่าแรงที่ทำงานสำคัญสำคัญ เทียบเท่ากับลูกจ้างประจำได้รับสิทธิประโยชน์และสวัสดิการอย่างเป็นธรรม ไม่ถูกเลือกปฏิบัติ
ครับผม และมันก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะครับ คือ ในเมื่อกฎหมายกำหนดให้ผู้ประกอบกิจการรับผิดชอบเรื่องสิทธิประโยชน์แต่เพียงผู้เดียวแบบนี้เนี่ย อืม มันอาจจะถึงเวลาหรือเปล่าที่เราต้องมาพิจารณากันใหม่ว่า รูปแบบสัญญา หรือความสัมพันธ์ทางธุรกิจระหว่าง ผู้ประกอบกิจการกับบริษัทผู้รับเหมาค่าแรงเนี่ย มันควรจะต้องปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนบ้าง เพื่อให้มันสะท้อนความรับผิดชอบในด้านมาตรฐานสวัสดิการพนักงานที่ชัดเจนขึ้น คือนอกเหนือไปจากการแค่จัดหาแรงงานมาส่งให้อย่างเดียวแล้ว อาจจะต้องมีเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องในสัญญามากขึ้นไหม อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่น่าติดตามต่อไปในอนาคตครับ